ต่อจากเมื่อวานที่เราทำ <coughs> เดินเข้าไปในกลุ่มในกลางวงเพื่อหา objective เพื่อทำอะไรบางอย่างแล้วมี objective แล้วเดินออกใช่ไหมคะ คราวนี้เราทำ conflict หนึ่งอย่าง สมมุติว่าครูเดินเข้าไปกลางวงเพื่อที่จะ แปรงฟัน แปรงฟันเสร็จแล้วครูรู้สึก นึกออกปะ conflict หนึ่งอย่างคือมีเกิดเรื่องอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่ดังที่เราคิดหนึ่งอย่างแล้วหา objective ในการสิ่งนั้นออก เมื่อกี้ครูเหมือนแบบฟันหลุดออกมา แล้วหุยตายแล้วตกใจวิ่งไปหาหมอดีกว่าแล้ววิ่งออกนี่คือ objective ในการที่ครูเข้าไปแล้วครูออก get ไหมฮะ อ่ะ งงไหมคะไม่งงเข้าใจไหมคะ
เข้าใจไหมคะเข้าใจไหมคะ
ครับ
ใครงงใครงง
ผมเดินไป ออก
เอาละเป็นเด็กมีความคิดสร้างสรรค์ที่จะก๊อปปี้แล้วบิดเบือนเล็ก
เอออย่างเงี้ยได้
คือไม่จำเป็นจะต้องเป็นเจ็บปวดทั้งหมดเปลี่ยนอะไรก็ได้
ไม่จำเป็นต้องเจ็บปวดแต
ใช่เป็นอุปสรรคที่ทำให้ทำสิ่งนั้นต่อไปไม่ได้แล้วเราต้องหาเหตุผลที่ต้องออกไป
่ ใช่ หรือทำแล้วเกิดการผิดพลาดก็ได้
ทางบวกได้ไหมทางบวก ทางบวกได้ไหม
ได้หมดเลยขอให้มีเรื่องราวที่เป็นคอนฟ
ได้หมด
lict ขอให้เรื่องน่าสนใจด้วย
Conflict คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันทำให้แบบว่าทำอันนั้นต่ออันเดิมต่อไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่คาดคิดก็ได้เป็น
เป็นอุปสรรค
ไม่คาดคิดเป็นอุปสรรค
อุปสรรคก็ได้ไม่คาดคิดก็ได้เช่นสมมติว่าครูอาจจะเดินไปแล้วแบบ อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคือสิ่งที่กินอยู่แล้วจะแมลงวันอยู่ในแก้วแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยป่ะ ได้เหมือนกัน โอเคงงไหมไม่งงนะ
เราไปสอดแทรกโซ่ไปฝั่งโน้น
คิดเรื่องไม่ออก
อ่ะขยายวงกว้างจำไว้ว่าเมื่อไหร่ที่มีครูคนนึงเมื่อวานติดครูอยู่ครั้งหนึ่งนะถ้ามีคนนึงถ้าถึง5
โอ
ครั้งนะพวกแกโดนวิดพื้นแน่เนี่ย
้
อืม
สามก็พอ
3ก็พอโอเค
เออสาม
ถ้ามีครูคนไหนก้าวไปทำก่อนภายในนับ1 ถึง 5คนนั้นโดนนะโดนทั้งหมดนะ ช่วยกันนะ
เบยแย่ละ
โอ้ยโอ้ย
พี่ต้องช่วยดูว่าเรื่องไหนที่มันไม่ make sense หรือแบบทำเราไม่ชัดแล้วก็อย่าลืมว่าเมื่อวานที่เราเตือนกันว่า เรื่องต้องเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องมีคำพูดเช่นอย่างเมื่อวานเนสที่แบบ เป็นภาษาใบ้ไม่เอา
อืม
ให้ action มันใหญ่กว่า word
แล้วทำให้ชัดเจนทำให้เราดูออกว่าทำอะไรอยู่
เล่นให้มันเต็มเวลาด้วยหมายถึงว่า take time ได้
เออ take time ได้
ไม่ต้องรีบ
ควรจะคิดก่อนหรือว่าเดินออกไปแล้วแบบสัญชาตญาณนะ
5ฮะ จริงๆควรจะคิดก่อน
คิดก่อน
คิดก่อนใช่ไหม
อ่ะให้เวลาคิด1จืส
โอ้ย
จืสหมดเวลา
อ้าว
เร็ว
อะไรดีวะ
เอาก็1จืสไงมันต้องแบบใช้ความไหวพริบ
ไหวพริบไหวพริบ
ยากอันนี้ถ้าแบบสถานีทำกับเด็กกับต้นหนที่เล่นเซ็กซักซีแต่เด็กเล็กอะวิ่งกันเต็มไปหมดเลย
เด็กเล็ก
อ้าว
จิกกระจาย
เฮ้ย
มาเราอย่าไปยอมเขาเอามาพร้อม
เอาสู้มาเรา
ขยายอีกนิดก็ได้นะ
5 4 3 2ไปเข้า
อืม
อ่ะ ไหนห่วงมันต้องมาแอบมองฉันนะ
ไม่ยาก
อันนี้ออกยังไม่ชัดนะว่าจะออกทำไมนะ ระวังออกมาจริง
อันนี้แย่ เกิดขึ้นจริงจะรู้สึกแย่มาก
ทิชชู่หมดเหรอ
โอเคตลกดี
ต่อค่ะ
เอาเร็วเร็วเร็ว
เอาสองหนุ่มนะยังไม่ออกเลยนะ
เอ อ ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวมาเตะถ่วงเวลาใหม่
นี่คือวงส้มตำเหรอ
คอนฟ lict อัน
ต้องนั่งยองๆกิน
น่าสนใจมาก
ถือว่าได้ feel นะ
ออกมาแล้วทำเลย
เอาเร็ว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 
ออกมายืนคิด
ห้ามช้าห้ามช้า
อันนี้เราดูไม่ออกนะ
ดูไม่ออกดู
ดูออกดูออก
ดูไม่ออกว่า
ไม่ออก
ดูออก
ออกไปเพราะอะไรนะ
ดูออกดูออก
ออกใช่ไหม
คืออันอื่น
ออกอยู่แต่ว่าไม่ชัด
ไม่ชัด
ไม่
มาก
มาก
ชัดมากต้องหาที่ชัดกว่านี้นิดนึง
บุคคลที่เข้ามาไม่ชัด
เอาใหม่เอาใหม่เข้าใหม่เข้าใหม่
อ้าวอุ๊ยตายละลืมโทษทีฉันลูก
ใช่สิครู
เดี๋ยวเราค่อยมาเมนทีหลัง
คุณชายโซ่เหรอ
โอเค
โอเค
โอเค ไปลูกไป1 2 3ฮึบไป
อ๋อ
โอเคอันนี้ชัด
นี่ชัดดี
เอ้า
สะใจจังเลย
โดนแล้วทำโทษ
อืม
โอ้ยเดี๋ยว
อะไรอะไร
เออ
นึกเลยดิ
เอ้ย
เนสออก4 ทีแล้วเนี่ย
ความคิดสร้างสรรค์นะ อ่ะ
โอเค
มาดี
จบข่าว
เอาดิ
สามแล้วนะ
เอาเข้ามาเข้ามาเลย
เออ
ลงท่าเท่เหลือเกิน
มาเร็ว
เล่นบอล
อย่ามาช่วยมันค่ะไม่ต้องมาช่วยมันค่ะ อ่ะออกไป
ต่อ ทุกคนเล่นกีฬากันใหญ่เลยเล่นกีฬากันใหญ่เลย
ป้าเป็นลมดีกว่า มีความคิดสร้างสรรค์มาก
เป็นวิกนักกีฬา
เดี๋ยวนะ อ่ะใครสักคนว่ายน้ำมาแล้วจมน้ำไหม
ไอ้โซ่จริง
ปรากฏว่าโซ่ว่ายน้ำจริง
โซ่ไม่หนึ่ง
อ่า ดีดีชัด
อ่ะสี่
ตาย
ช้าไปแล้วในหัวออกไป อืม โซ อ่ะ
โอ้ตาย
ห้า
ที่กี้คิด
หนึ่ง จริงบ้างนะจริงบ้างนะ
ครับ
เร็วมากลูก
ตำรวจมาเหรอ
เออตำรวจมา
พี่ต้องดูออก
อะไรนะ
พี่ต้องดูออกคนเดียวครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่ต่อกันแก๊งเดียวกัน
ลูกสมุน
เฮ้ยเอาจบแล้วเหรอ
อะไรดีอะ
ไม่ได้ดูเลยใช่ไหมเมอใช่ไหม
ไม่รู้เรื่องค่ะ
ทำต่อทำต่อทำต่อ
ไม่จบไปแล้วเหรอทุกคน
อ่ะหลังจากเนสนะเพิ่มโจทย์ให้คอนฟ lict นั้นน่าสนใจนะ ให้คนดูน่าติดรู้สึกน่าติดตามแล้วสนใจที่จะดูนะขอให้เรื่องสนุกนะ
ไม่เอาเล่นกีฬาแล้วอุบัติเหตุแล้วนะ
เออ
โอ้ยคอนอ๋อเรื่องสนุกกว่าเดิมเหรอ
เรื่องให้เรื่องมันสนุกกว่านี้ขอให้
คนดูอยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรต่อ
สร้างสรรค์กว่านี้อยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ให้
เช่นเมื่อกี้ปล้นอะไรก็ดีนะ
ใช่แต่ว่าเล่นไม่ชัดนิดนึงอ่ะ
ดูไม่รู้เรื่องค่ะขอโทษ
ให้เวลาคิด3จืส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 
โอ้โหครู
ตาย ตาย
สร้างสรรค์หน่อยเลย
ห้าโอเคอุ้ยตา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 ย
เอ้ย
บอกแล้วว่าไม่ให้มีบทพูดไงล่ะ โอเค
เบอร์
นี่เด็กหรือหมาเนี่ย
เด็กหรือหมา
เด็กหรือมาไม่รู้
อ๋อ
เพิ่มความน่าสนใจนิดนึงนะจ๊ะ
อะไรอะมันจะมองไม่เห็นเมื่อกี้
โอเค ไป
มาสายเหรอ
เฮ้
<coughs> ชัดดี ในหัวอย่ายืนกรอบประตูอย่างงั้นหนึ่ง
สอง
ในอาหารมีอะไรเหรอลูก
เว้ยระวัง
ในอาหารมีอะไร
ค่ะ
หนึ่ง
Hey.
นับถึงสามนะสอง
เออ
โซ่ลุกขึ้นยืนทำตัวเตรียมพร้อม
คิด
หนึ่ง
อะไรวะ
อะไรอะ
ครับ
หลอดไฟบาดเหรอ
ทำอะไรอะ
อันนี้มัน
เปลี่ยนใจ
เก็บส้มครับเวลาเก็บ
ร้อน
เก็บ
อ๋อ
ส้ม
ส้มอ๋อ
ส้ม นึกว่าหลอดไฟ
อะไรนะ
หลอดไฟ
วิธีเก็บใน
ป้าไม่เข้าใจ
ภาวนา
แล้วส้มบาดเหรอ
ป้าไม่เข้าใจ
หนามครับ
อ๋อหนาม
เป็นอะไรที่เป็น
ได้เหรอหมุนอย่างเดียวก็ได้เหรอ
หมุนครับ
อ๋อเหรอ
ถ้าดึงว่ากีบจะแตกครับ
อ๋อ
อ๋อ
ไฟเว้ย
เออเป็นสิ่งที่โซ่รู้จริง
นึกว่าเปลี่ยนหลอดไฟ ดี
ชัดดีชัดเลย
หนึ่ง
จินตนาการดี
เพิ่มความน่าสนใจกว่านี้นิดนึง
แว้นไปก็
ไอซ์ไอซ์ โอเค
ไอสู้เขา อย่ายอมแพ้
เออตอนนี้ไอน้อยนะไอน้อย
ดี
เปลี่ยนนี่ครู
อ้าว
ทุเรศ
คัดตัวเอง
อ้าวอะไรอ่ะเอออะไร
ไม่ใช่ครู
ไอ้สักทีสวัสดีครับตัวเอง
มันทุเรศอ่ะ
ฮะ
ดีดีดีเข้าไปแล้วมี objective ก่อน แล้ว conflict ค่อยเกิด
แล้วอุปสรรค
อุปสรรค
conflict
อุปสรรค
ด้วย
คืออะไรอุปสรรคคืออะไร
conflict อยู่ไหนอะ
เอาลืมแล้ว
อุปสรรคอยู่ไหน
อ้าย
เดี๋ยว
นึกว่าจะแบบปลาตัวใหญ่จนไม้หัก
อย่าลืมนะไม่ใช่ใบ้ๆนะต้องเอาอันที่แบบไม่ต้องมี dialogue จริงนะ โอ๊ยขอโทษค่ะ ค่ะแพ้ค่ะ
อีกครั้งแล้วนะ หกปะ
ไปพอละ
นึกว่าจะโดนตบแย่งกระชากไป
โอเค อ่ะเด็กๆเล่นนี่ดีกว่ากระโดดแมงมุมง่ายมากสนุกมาก
โดนแมงมุม
เธอทำโทษนะเวลาที่เรากระโดดคือเราจะยืดไปสุดขาแล้วสุดแขนอันนี้นับหนึ่งแล้วก็สลับข้างอันนี้นับสองหนึ่งอันนี้สองไก่กระโดดเป็นใช่ปะ อ่ะ20 ทีเวลาที่เรานับ
อันนี้ทำโทษใช่ไหมคะ
ทำโทษค่ะนั่งค่ะ
ทำไมถึงถามว่ากุ๊กไก่กระโดดเป็นหรือเปล่าล่ะคะ
ไม่ใช่ พี่ไม่ได้หมายความในอะไร พี่แค่เป็นพวกชอบออกกำลังกายนั่นเองเวลาโดด20 ทีคือเป็นหนึ่ง
หนึ่ง
สองไหนป่ะอ่ะ
สามเออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าถึง20แล้วมันจริงๆมันเป็นหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่ป่ะ
โอ้
ใช่ป่ะมันต้องเป็นหนึ่งหนึ่งสองสาม
20 ครั้งเท่ากับ40 ที
ไอ้ยา
อ่ะสุดตัวไป
ตัวไป
หาพื้นที่ของตัวเองที่จะโดดไปทนทำโทษไอโซ่เดี๋ยวโดนเดี๋ยว
ไว้ระวังโดนบอกข้างหลัง
40เลยเหรอครับ
40
40
โอ้โห
5 6 7 8
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไงวะ
คนใหญ่ออกมาด้วย
เจ็ด แปดเก้าสิบ 11 ไอเอ้ยหกนี่ไงหนูกระโดดอยู่
ไอ้โดนหน่อยไอ้โดนหน่อย ไอ้ไม่โดนเลย
กระโดดหน่อย
ไม่ต้องโดดขาขึ้นเลย
ถีบขาไป สามสี่ห้าหกเอ๊ะเท่าไหร่ละลืมนับ
คนใหญ่ออกไป 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28
12 13 14 15 16 17 18 19 20 22 23 24 25 26 27 28
โอ้ครูดันมาแล้ว
29 30 36 37 38 39 40
38 39 40เอาพอแล้ว
แถวเลยนะคะ
เฮ้ย